ครับสมาชิกที่ ลงเรียนคอร์สออนไลน์นะครับ นี่ก็เป็นหลอดรวงที่2นะครับ โทษทีครับเป็นรวงผึ้งรวงที่2ซึ่งเขาได้สร้าง หลอดรวงนางพญานะครับ เนื่องจาก เราใช้วิธีการอย่างที่ผมบอกนะครับ เขาก็ได้สร้างนางพญาไอหลอดรวงนางพญาขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งเป็นหลอดรวงนางพญาฉุกเฉินนะครับ สร้างมาหลายหลอด เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวสักพัก ก็คงจะออกมาเป็นนางพญานะครับ เพราะฉะนั้นผึ้งรวงนี้ก็จะเป็นผึ้งที่มีนางพญามี วรรณะที่สมบูรณ์นะครับ ก็จะมีตัวผู้เดี๋ยวเขาคงผลิตนะครับผึ้งงาน ซึ่งเป็นผึ้งตัวเมียแล้วก็ผึ้ง นางพญาเป็นแม่รังนะครับควบคุมรังทั้งหมด พร้อมทั้งวางไข่ ถ้าผึ้งไม่มีนางพญาจะเกิดอะไรขึ้น รังก็จะไม่สมบูรณ์นะครับก็จะมี ตัวเมียก็คือผึ้งงานตัวหนึ่งพยายามไข่แทนนะครับ ซึ่งเซลล์หนึ่งนี่ไข่เยอะมากแล้ว ไข่ไม่ได้รับการผสมออกมาก็จะกลายเป็นตัวผู้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการอะไรต่างๆเหล่านี้อยู่ใน คอร์สออนไลน์ซึ่งเป็นกลุ่มปิดนะครับชื่อกลุ่ม Facebook ว่าการเลี้ยงผึ้งแบบประยุกต์ถ้าใครสนใจที่จะเรียนนะครับก็ ง่ายๆครับโอนตังเข้ามาก่อน มูลค่า 1,000 บาท แล้วเรียนได้ตลอดชีวิตนะครับ ก็เรียนตั้งแต่ เบื้องต้นนะครับไปจนถึง นู่นแหละครับประยุกต์นะครับก็คือแยก ผึ้งโพรงหนึ่งกล่อง แยกออกเป็น สองอาณาจักร นะครับเผลอๆ3นะครับถ้าประชากรเยอะ นะครับทำยังไงนั้นเดี๋ยวมาเรียนกันนะครับ ติดต่อมาได้ที่ 0918583719 เบอร์โทรนะครับแล้วก็ ID Line ครับ 8583719 ครับสวัสดีครับ